สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับพวกเรา Chill Trader เทรดเดอร์สายชิลดุดันแต่ไม่ก้าวร้าวนะครับ ห้องนี้เราก็ตั้งใจเป็นห้องแบ่งปันองค์ความรู้นะฮะ การวิเคราะห์นะฮะ การวางแผนการเทรดนะครับ ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนนะฮะ เพื่อให้อยู่รอดปลอดภัยนะฮะ พอร์ตไม่ระเบิด และสามารถทำกำไรได้ในระยะยาวนะฮะ เทรดสไตล์เรานะฮะอาจจะไม่ได้รวยทันใจนะฮะแต่พอร์ตไม่ระเบิดแน่นอนนะฮะวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับ part ของ Bitcoin นะฮะต่อจาก week ที่แล้วนะฮะเราไปดูกันเลยนะฮะว่าเขามีความคืบหน้ายังไงบ้างนะฮะ อย่างที่บอกไปนะฮะหลายๆครั้งเลยว่าเราต้อง ดูใน time frame อะไรก่อน time frame month นะฮะ ตอนนี้ เขาเป็นยังไงฮะ time frame month ก็ ยังมี แนวต้านนะฮะแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 23,000 นะฮะ700นะฮะบริเวณนี้นี่เองนะฮะต้านเล็กๆตรงนี้นะฮะคือแต่ถ้า ใหญ่สุดเลยของเขาคือตรงนี้ฮะคือบริเวณ 11,850 ถึง 61,000 กันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆโอ้โหกรอบกว้างมากเลยนะฮะก็ ยังเป็น โมเมนตัมใน MACD ยังเป็นง่าย ลงอยู่นะฮะยังต่ำศูนย์อยู่นะฮะแล้วก็ RSI ใน Time Frame มันก็ อยู่ต่ำกว่า 50 นะฮะเพื่อนๆนี่ฮะ อยู่ต่ำกว่า 50 นะครับนี่44นะฮะก็ถือว่ายังเป็นยังไงฮะ ขาลงอยู่นั่นเองแต่ว่ามีการพัก ฐานบริเวณที่ เท่าไหร่ 16,399 หรือ 16,400 นั่นเองนะฮะ ใน Time Frame มันนะฮะเราไปวางแผนใน Time Frame Weekly กันเลยนะฮะว่า จะเป็นยังไงต่อจะเห็นชัดเลยฮะใน Weekly นะฮะเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะว่า เขา มีการ สะสมตรงนี้ และมีการเบรกตรงนี้ขึ้นไปเบรกบริเวณ 17,850 ขึ้นไปนะฮะเล็กๆนะฮะ เดี๋ยวฮะผิดแล้วฮะอันนี้มากลับมา time frame week ส่วนโมเมนตัม MACD ก็ยังอยู่ต่ำศูนย์นั่นเองนะฮะส่วนเรามาวางแผนการ เทรดกันเลย นะฮะสำหรับ วางมาในการใน time frame week กันเลยฮะ ถามว่าถ้าใครไม่มีมาตรงที่เขาเบรกไปตอน นู้นเลยเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะฮะที่บริเวณ 17,850 ตรงนี้นะฮะ ก็ผมว่ายังไม่ต้องทำอะไร ส่วนใครมีมาตรงที่ 17,850 ผมว่าตรงนี้ก็เนี่ยแนวต้านตรงบริเวณที่ ตรงนี้นะฮะ 23,700 ฮะ ก็อาจจะ TP ไป Take Profit นั่นเองนะฮะ ใครมี ส่วนถ้าใครจะ short ก็ ต้อง short ตรงบริเวณแถวแถว 23,700 นั่นเองฮะ แล้ว ก็เนี่ยเขาจะอย่างนี้ก็มาได้ gap ก็อาจจะมาปิดแถวแถว 16,400 นั่นเองนะฮะสำหรับ หน้า S นะฮะ หน้า S นะฮะ ส่วนถ้าเขาลงมาที่ 16,400 แล้ว เราจะ buy นั่นเองฮะ buy ตรงแนวรับฮะ แต่ถ้าเขาหลุด ก็ stop loss ฮะLS ไปนะฮะ ที่ 16,400 นั่นเองนะฮะจะไปดูใน time frame day กันบ้างดีกว่าฮะ เพราะว่า day จะวางแผนได้ชัดและ เข้าใจ time frame day กันเลย เนี่ยชัดเลยฮะ ชัดเลย นี่ฮะ กรอบเขาก็ใน time frame day เขาก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ ผมว่าประมาณนี้แหละ ประมาณ 16,400 ถึง 23,700 นะฮะ ส่วนใครมี จาก คลิปกันก่อนที่เราวิเคราะห์กันตรงนี้ buy มานะฮะ ก็อาจจะพิจารณา take profit ที่ตรงนี้แล้วฮะ ที่ 23,700 นะฮะ ส่วนถ้าใคร สัปดาห์ที่แล้วก็ถ้าใคร short มานะฮะ ก็ ถ้าสมมุติเปิด S ตรงนี้ฮะที่เราวิเคราะห์ไป S มานะฮะ ก็อาจจะมาปิดแถวแถว หนึ่งไม้ก่อนฮะ ที่บริเวณ 17,850 ฮะTP หรือนี่เลยแนวรับ ล่างเลยฮะ ที่ 16,400 นั่นเองนะฮะในกรณีที่มี S มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ที่เราวิเคราะห์กันไปนะฮะ ส่วนใครยังไม่มีก็ผมว่าตอนนี้มันเริ่มกลับมาจากกลางกรอบแล้วตรงนี้ผมว่า 50-50 เราไม่อย่าทำอะไรนะฮะ ถ้าใครไม่มีนะฮะถ้าใครไม่ได้ตามมาจากอาทิตย์ที่แล้วหรือ week ที่แล้วนะฮะเอาดูดีลงเลยฮะเนี่ย ถามว่า แล้วถ้าเขาลงมาตรงนี้ เราก็พิจารณา buy เลยฮะ buy นะฮะซื้อ buy ที่ 16,400 ฮะ buy เพื่อจะกิน gap ขึ้นไปที่เดิมที่ 23,700 นั่นเองนะฮะส่วนถ้าหลุดก็พิจารณา cut เลยฮะ หลุด 16,400 ก็ LS stop loss ไปนะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้า S นั่นเองนะฮะ ถ้าหลุด 16,400 นะฮะ ก็ S S แล้วก็จะไปปิดที่ตรงไหนเราไปดูกันโหลึกเลยฮะ นี่ฮะ แนวเดิมเลยฮะ ที่ เท่าไหร่ดี นี่แนวรับตรงนี้ 11,859 นะฮะหรือ 11,860 นั่นเองฮะถ้าในกรณีหลุด 16,400 นะฮะก็ S ไปนะฮะแล้วก็ไปปิดที่ 11,860 นั่นเองนะฮะ นั่นนะฮะประมาณนี้ครับสำหรับ Bitcoin นะฮะก็ยังผมว่าถ้าใครไม่มี S มาก็ยังไม่ต้องทำอะไรฮะจากวีคที่แล้วยังไม่ต้องทำอะไร ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะฮะรอมาที่นี่ก่อน2แนวนี้ก่อนฮะ 17,850 ครับกับ 16,400 นะฮะเราค่อยมา action กันตรงนี้นะฮะส่วนใครมี S มาก็ยินดีด้วยนะฮะ สำหรับ เพื่อนๆนะฮะโอ้โหก็น่าจะได้กันเยอะนะเพราะว่า Product เขามี leverage นะเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันติดตรงนี้พอดีเลยฮะไม่ผ่าน 23,700 ฮะถ้า อย่างที่เราเคยวิเคราะห์ถ้าผ่านตรงนี้เรา buy นะฮะ ผ่านแนวรับเลย แนวไม่แนวต้านเลย อันนี้แนวรับแนวต้าน เนี่ยสองแนวเนี้ย ก็ ไม่ผ่าน ก็อาจได้มาก็ยินดีด้วยนะฮะ ส่วนถ้าอยู่ดีถ้าบางทีถามเดี๋ยวถ้ามันฟืดทำไงดีถ้ามันฟืด อยากเล่นถ้ามันฟืด ถ้าอยู่ดีมันจึ๊กจึ๊กจึ๊กปึ๊กจึ๊กโอ้โหมานี้เลยฮะก็ buy ครับผม buy ที่ แนวรับเลยฮะ แนวต้าน แนวรับ แนวต้าน แนวต้านตรงนี้นะฮะที่ 23,700 นะฮะอาจจะ buy 1ไม้แล้วตรงที่ 24,800 อีกเป็นไม้ที่2นะฮะถ้าหลุดก็ cut นะฮะหลุดกลับมาที่ 23,700 ก็ LS ไปนะฮะ SL LS ไปนะฮะก็ stop loss ไปนะฮะ ก็เป็นการวางแผนคร่าวๆฮะถ้าเกิดมันขึ้นนะฮะแต่ผมว่า มันน่าจะลงมากกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่า bias นะฮะสำหรับ Bitcoin นะฮะ ก็ คงมีประมาณเท่านี้นะฮะสำหรับ Bitcoin ในวีคนี้นะฮะก็ ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะฮะคนที่ได้ S มาก็ ยังรันต่อไปนะฮะ ก็ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตาม ช่องเรานะฮะ Chill Trader Room นะฮะ CHILL นะฮะเว้นวรรค TRADER เว้นวรรคฮะ ROOM นะฮะโดยกดกระดิ่งกด Subscribe นะฮะเพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากพวกเรานะฮะแล้วช่วยกดแชร์ด้วยให้พวกเรานะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะให้พวกเราทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาอีกนะฮะ แล้วยังติดตามช่องเราได้ทาง YouTube และ TikTok นะฮะเรามี TikTok ได้นะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ part ของ Bitcoin ก็คงมีเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณครับ